สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter โฟร์ กับการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวนี้ครับเราจะดูว่าร้านค้า item shop นั้นมีอะไรมาขายน่าซื้อน่าสนใจกันบ้างครับ สินค้าที่มาขายในวันนี้นะครับก็คือการ collab กับ Jordan ครับ เป็นสินค้าที่เคย collab แล้วนะครับ มีทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ครับ สินค้า Jordan เนี่ยต้องบอกว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Air Jordan ครับ หรือว่าสินค้าในลาย Nike ที่ขายดีในณปัจจุบันนี้ครับ ลาย Jordan เนี่ยถูกออกแบบให้มีเอกลักษณ์สำคัญของไมเคิล Jordan ครับก็คือการลอยตัวกลางอากาศครับ จะเห็นได้ว่าตัวสัญลักษณ์ของ Jordan เนี่ยจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์นักบาสใช่ไหมครับ เปิดทำท่ากระโดดแล้วก็จะทำท่าเหมือน dunk ครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Air Jordan นะครับก็คือการลอยตัวครับ ปัจจุบันนี้รองเท้า Jordan เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทันสมัยและสวยมากๆครับ ยังไงเราไปดูครับว่า Fortnite เคยออกแบบมาแล้วสวยแค่ไหนครับ ตัวละครครับก็มี สอง ตัวละครนอกใน bundle ครับ ไม่มีขายแยกนะครับ ถ้าจะซื้อต้องซื้อเป็น bundle เท่านั้น มีตัวละครผู้หญิง ผู้ชายกระเป๋าหลังแล้วก็ challenge เพื่อปลดล็อกสไตล์ครับ ตัวละครผู้หญิงครับก็คือตัวละครรูบี้ครับ สไตล์แรกครับถูกออกแบบมาให้เป็นสีดำและก็สีเงินเงาครับ มีสัญลักษณ์ของ Jordan ตามตัวค่อนข้างสวยครับ ตัวเสื้อเนี่ยเขาออกแบบมาดีครับ เป็นเหมือน hoodie ครับ ใช้ได้เลยนะการออกแบบก็คือคงเอกลักษณ์ของรูบี้ได้อย่างดีครับ รูบี้เนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงที่ออกแบบมาดีอยู่แล้ว แล้วก็โดดเด่นมากๆอยู่แล้วครับ พอมาประกอบกับลายต่างๆของ Jordan เนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับ ตัวรองเท้าครับหากเราสังเกตครับรองเท้าเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์ของ Nike นะครับ แต่จะเป็นสัญลักษณ์ของ Jordan เลยครับ สไตล์ที่สองครับก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็สีฟ้า แต่ว่าตัวสนับเข่าเนี่ยก็ยังเป็นสีเงินอยู่นะครับ ออกเป็นเงินค่อนข้างสวยเลยแหละทั้งสองสไตล์ครับ รองเท้าลายเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนเฉพาะสีเสื้อเท่านั้น ลายสุดท้ายครับผมคิดว่าอันเนี้ยสไตล์ที่โดดเด่นที่สุดแล้วครับ ก็คือสีเงินทั้งตัวเลย ทั้งเสื้อหมวกแล้วก็ตัวกางเกงครับ สวยมากๆครับ รองเท้าก็เป็นแบบเดิมนะ ตัวละครผู้ชายครับก็เช่นเดียวกันครับ มีทั้งหมดสามสไตล์ สไตล์แรกก็เป็นสีออกเทา รองเท้าก็คล้ายๆกับตัวละครผู้หญิงครับ ตัวละครใส่เหมือนเป็นหน้ากากลายกระดูกจริงๆอ่ะตัวละครตัวเนี้ยไปอยู่ในหลายซีรีส์นะครับ เสื้อเปลี่ยนสีครับค่อนข้างสวยขึ้น แต่ว่าสไตล์สุดท้ายครับก็สวยที่สุดครับเป็นสีเงิน เงินเงาด้วยนะค่อนข้างสวยครับ ตัวกระเป๋าหลังครับก็เป็นรองเท้าเฉดเช่นเดียวกับรองเท้าของตัวละครครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่ว่าพอใส่กับตัวละครแล้วค่อนข้างเข้ากันครับสำหรับสไตล์ที่ล็อกอยู่ครับผมคิดว่าหากเราซื้อ bundle นะตอนนี้เนี่ยน่าจะปลดล็อกเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องทำ challenge ไปโยนบาสอะไรแบบนี้ครับเพื่อปลดล็อกแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้วเนาะเออมันน่าจะปลดล็อกเลยครับยังไงใครที่ซื้อวันนี้ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะว่าปลดล็อกเลยหรือต้องไปทำ challenge ครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย V-Bucks ถามว่าคุ้มค่าไหม ผมมองว่าการที่ได้รูบี้แล้วก็ได้อีกตัวละครหนึ่งพร้อมกับการ collab Jordan เนี่ยก็คุ้มค่าแล้วครับสำหรับ หนึ่งพันแปดร้อย V-Bucks ครับ emote ครับ ก็เป็น emote การ dunk ครับ สไตล์ของเอกลักษณ์ของ Jordan นะก็คือกระโดดขึ้นไป dunk ครับ มีเสียงเป่าเหมือนหมดเวลาด้วยครับก็ค่อนข้างดีครับ เนี่ย อ่า เหมือนเป่าแล้วเราได้แต้มอะไรเงี้ยครับ ต่อมาครับก็เป็นเซต Jordan เก่าครับ ก็เป็นการ collab ของ Fortnite และ Jordan ประมาณ สองร้อย วันแล้วครับ ที่ไม่ได้มาขายนะกับชุดนี้ครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ สองร้อย วันเนี่ยเกือบๆจะปีนึงแล้วครับ ผมมองว่า bundle นี้ค่อนข้างสวยกว่า bundle ใหม่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชุดสามารถเปลี่ยนได้ถึง สี่ สไตล์ครับ และแต่สไตล์เนี่ยสีแตกต่างกันด้วยนะ สังเกตที่รองเท้าครับ รองเท้าเนี่ยอาจจะเป็นทรงของ Jordan สมัยก่อนครับ แต่ว่ามีโลโก้ของ Nike อยู่ด้วยนะครับ ก็ตัวแรกครับ ตัวละครก็ถูกออกแบบมาให้เป็นสีดำแล้วก็สีเงินครับ คล้ายๆเงินนะ แต่ว่าเงินไม่เงาเท่าชุดแรกเมื่อกี้นะครับ ค่อนข้างสวยครับ ใส่เป็นฮู้ดคลุมยาวเลย อันนี้โดดเด่นมากๆครับ แต่พอเปลี่ยนสไตล์ครับ อ่า เปลี่ยนเป็นสีชมพูครับ รองเท้าสังเกตครับที่โลโก้เมื่อกี้เป็นสีดำใช่ไหม นี่เป็นสีชมพูครับ ผมว่าอันเนี้ยรายละเอียดดีครับ สีผมก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีชมพู สไตล์ที่สามครับ เป็นสีเหลือง อ่า รองเท้าก็เป็นสีเหลืองเห็นไหม อันเนี้ยเป็นสียอดฮิตเลยนะครับของ Jordan ครับ สีม่วงแล้วก็สีเหลืองที่โลโก้ครับ ก็ค่อนข้างสวยครับ อันสุดท้ายครับเป็นสีแดงดำครับ อ่า อันเนี้ยเราน่าจะเห็นบ่อยครับ ตามร้านขายรองเท้าครับ ถือว่าโดดเด่นนะ ตัวละครตัวนี้ การออกแบบแต่ละอย่างก็ออกแบบมาได้อย่างดีครับ ไม่ได้ใส่สนับเข่าแต่อย่างใด สวยครับ ตัวละครผู้ชายครับ ตัวละครผู้ชายเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นกว่าเซตใหม่อย่างมากครับ บริเวณแขนเนี่ยคล้ายกับไซบอร์กนะ เป็นแขนเหมือนหุ่นยนต์ครับ การออกแบบสวยครับ รองเท้าคล้ายกับตัวละครผู้หญิงเมื่อสักครู่ แต่การออกแบบโดยรวมแล้วสวยกว่ามากๆครับ สวยกว่าชุดแรกเนาะ พร้อมกับการที่เปลี่ยนสไตล์ได้ถึงสี่สไตล์ครับ ก็เป็นสีชมพู รองเท้าก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันครับ แขนของตัวละครก็เปลี่ยนสีนะ ผมว่าสวยมากครับ อันนี้ สีเหลืองดำครับ สีเหลืองดำสวยเข้าไปใหญ่ครับ เห็นไหมเนาะ การออกแบบเสื้ออะไรเงี้ย สัญลักษณ์ Jordan ก็ยังมีอยู่ที่เสื้อนะครับ ค่อนข้างสวยครับ สีแดงดำครับ รองเท้าก็เปลี่ยนสีเนาะ อันนี้สวยครับ หนึ่งพันแปดร้อย V-Bucks ครับ พร้อมกับตัวละครและสี่สไตล์ มีสองตัวละครถามว่าคุ้มค่าไหม ถ้าตีแล้วตัวละครละเก้าร้อย V-Bucks อ่ะ คุ้มนะ เพราะว่าตัวละครเก้าร้อย V-Bucks เนี่ย เอาง่ายๆนะ มันไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหม สไตล์ก็ไม่เยอะเท่านี้ครับ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นการ collab กับ Jordan ด้วยครับ มันก็เลยค่อนข้างคุ้มมากๆครับ emote ครับ เป็นการโยนลูกบาสแบบล่องหนครับ ก็ไม่มีลูกบาสให้เห็นเนาะ แต่เป็นการชูตครับ ก็ค่อนข้างสวยครับ โอ้น้องน้อง <laughs> ดีใจดีใจเออก็เป็นท่าดีใจที่เท่ดีครับสองร้อย V-Bucks เออ อันเนี้ยเคยมาแล้วนะครับ ก็เป็น emote ที่ค่อนข้างดีครับห้าร้อย V-Bucks เพลงเพราะแล้วก็ ท่าเนี่ยดูเพลินๆเลยครับเป็นการเคาะบาสควงบาสครับเลี้ยงลูกบาสในตัวของตัวเองเนาะค่อนข้างสวยครับ ในส่วนของ Jordan นะครับถ้าเกิดจะให้ผมอวยเลยผมก็คงคิดว่าผมน่าจะอวยเป็นชุดนี้ครับเจ้าชุดเก่าของ Jordan เพราะว่ามันเปลี่ยนได้หลากหลายสไตล์ครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ชุดด้านบนไม่สวยนะครับแต่ผมคิดว่าตัวละครผู้ชายของ bundle เก่าเนี่ยมันค่อนข้างสวยกว่าของ bundle ใหม่ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ รูบี้ก็สวยเช่นเดียวกันเนาะยังไงใครที่จะมาเลือกซื้อของในวันนี้ครับก็ลองมาดูอีกทีนึงว่าถูกใจอันไหนส่วนตัวผมคิดว่า หนึ่งพันแปดร้อย V-Bucks อันนี้คุ้มค่าครับ มาอยู่ในส่วนของ featured item ครับโดยรวมแล้วก็เป็นสินค้าที่เคยขายแล้ววนกลับมาขายใหม่หมดเลยครับก็มีสินค้าโดดเด่นหลากหลายชิ้นครับ จะรีวิวเร็วๆนะครับเพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วครับเจ้าตัวละครตัวนี้ครับพ่อมดครับโดดเด่นก็คือสไตล์ของเขาครับมีถึงสี่สไตล์พูดง่ายๆครับสไตล์ธรรมดาของเขาครับ แล้วก็ลาวาซีรีส์ อ่าแล้วก็ตัว น้ำแข็งครับเสร็จแล้วก็เป็น Dark Series ครับคือทุกสไตล์เนี่ยมันเหมือนถูกออกแบบมาให้อยู่ในหลายๆซีรีส์ครับ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับชุดนี้ก็คือเป็นชุดพ่อมดแล้วก็เปลี่ยนนู่นปรับนี่ครับให้ตรงกับสไตล์เช่นถ้าเป็นลาวาซีรีส์ครับก็เป็นไฟ น้ำแข็งก็เป็นแบบเหมือนสีฟ้าใช่ไหมส่วน Dark Series ก็เป็นสีม่วงครับตัวละครเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นพ่อมดนะครับเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีตัวละครค่อนข้างสวยครับ ตัวกระเป๋าหลังก็เป็นเหมือนกันนะสี่สไตล์เหมือนกันครับแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนครับที่ผมพูดว่าลาวาซีรีส์หรือว่า Dark Series เนี่ยตัวชุดมันไม่ได้อยู่ในซีรีส์แบบนั้นนะครับเป็นแค่การมองเห็นของผมแล้วผมก็เปรียบเทียบให้ฟังครับคือไม่ใช่ใครซื้อแบบแบบอ่ะทำไมมันไม่เป็น Dark Series ทำไมมันไม่เป็นลาวาซีรีส์ครับคือมันเป็น epic ธรรมดาครับแต่ว่าการออกแบบของชุดเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบนั้นครับเฉดเช่นเดียวกับกระเป๋าครับเห็นไหมพออยู่ในลาวาซีรีส์ก็ออกแดงๆเหมือนลาวาครับน้ำแข็งอ่าแล้วก็ Dark Series ครับก็เน้นสีม่วงแล้วก็อักขระครับ ตัวละครผู้ชายก็โอเคนะครับการออกแบบก็เหมือนพ่อมดเลย หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ผมว่าคุ้มค่าครับ ตัวละครผู้หญิงครับเหมือนกันเลยครับตัวละครหญิงกับชายเนี่ยแบ่งตามซีรีส์เหมือนกันเลยครับมีสี่สไตล์เหมือนกันลาวาซีรีส์น้ำแข็งแล้วก็ Dark Series ครับตัวละครเนี่ยถูกออกแบบมาดีนะครับออกแนวคล้ายๆกับแม่มดครับใครที่ชอบตัวละครผู้ชายใครที่ชอบตัวละครผู้หญิงครับก็ลองเลือกไปสักตัวละครหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วทั้งสองตัวละครเนี่ยสวยพอๆกันเลยนะครับ กระเป๋าหลังครับกระเป๋าหลังก็มีเช่นเดียวกันครับสีสไตล์เหมือนกันก็ลาวาซีรีส์น้ำแข็งแล้วก็ Dark Series ครับ ตัวละครเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมือนแม่มดพ่อมดจริงๆเลยแต่ว่าหน้าตาเนี่ยดูน่ารักมากๆครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ของแต่ละตัวละครมีสไตล์ให้เลือกสี่สไตล์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับอยู่ในซีรีส์ที่แตกต่างกันครับผมว่าสวยนะ ที่ขุดครับ ที่ขุดมีแค่สองสไตล์นะครับก็คือปกติแล้วก็แบบเหมือนมีไฟครับ เสียงเนี่ยคล้ายๆกับเสียงของเวทมนต์ครับแล้วก็มีเสียงเหมือนสะเก็ดไฟด้วยนะ แต่ว่าเสียงของสองสองสไตล์เนี่ยแตกต่างกันครับเสียงสไตล์นี้จะแบบไม่มีเสียงเหมือนประกายไฟอ่ะเสียงจะแบบปกติเลยครับก็เป็นคริสตัลสีฟ้าแล้วก็คริสตัลสีแดงครับแตกต่างกันแค่นี้โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับแปดร้อย V-Bucks น่าจะเป็นการโหนครับเป็นปีกเวทมนต์เนาะก็ค่อนข้างโอเคอยู่ครับ หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks ผมว่าราคาค่อนข้างแรงไปหน่อยครับการดีไซน์โดดเด่นที่บริเวณ เนี่ยครับที่เป็นกระพริบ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 เนี่ยเออแค่นั้นแหละครับก็ไม่มีอะไรพิเศษมากกว่านี้ครับ ถ้าเกิดเป็นติดหลังเป็นปีกอะผมว่าน่าจะสวยนะ โอ้เจ้านี่กลับมาแล้วครับมังกร มังกรน้ำแข็งครับ มังกรน้ำแข็งเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เวลาบินเนี่ยเสียงค่อนข้างดังครับพร้อมกับปล่อย เนี่ยปล่อยเหมือนบีมบีมน้ำแข็งออกมาได้ครับก็ค่อนข้างสวยนะครับเวลาบินเนี่ยจะมีเหมือนกับผงหิมะ ปลิวลงมาด้วยนะครับเป็น glider ที่อลังการมากครับสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ตัวละครตัวนี้ก็โดดเด่นครับ จริงๆอ่ะ ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าเขาเป็นชุด Legendary ครับรายละเอียดของเขาเก็บได้อย่างดีตัวปีกที่เป็นกระเป๋าหลังเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับตัวละครเน้นเป็นสีฟ้าคล้ายน้ำแข็งครับตัวดวงตาของเขาก็มีสีฟ้าที่เป็นไอออกมาเหมือนไฟนะครับค่อนข้างสวยครับการออกแบบสวยมากๆครับเป็นใส่ชุดเกราะด้วยแล้วก็มีปีกสวยนะตัวละครตัวนี้ครับ สองพัน V-Bucks ถือว่าไม่แพงครับ ในส่วนของ featured item ครับแม้ว่าจะมีสินค้าที่เบียดกันอยากให้อวยเยอะแยะเลยนะแต่ผมคิดว่าถ้าคุ้มจริงๆเนี่ยคงเป็นพ่อมดแม่มดครับ ตัว glider เนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks มันคุ้มค่านะกับความอลังการครับแต่ก็ยังสู้ไม่ได้ครับหากเทียบกับตัวละครที่เปลี่ยนได้ถึงสี่สไตล์ครับก็อวยเป็นพ่อมดหรือแม่มดเนาะลองซื้อดูครับว่าตัวละครตัวไหนชอบชายหรือหญิงครับ ในส่วนต่อมาครับของ featured item ครับก็เป็นสินค้าที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยครับกับเจ้าเบอร์เกอร์ตัวใหญ่ครับจริงๆแล้วอันเนี้ยยังไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนสไตล์ของเขาครับนะจะดูเท่ขึ้นครับใครที่ชอบแนวแบบ โลกแห่งความสิ้นหวังหรือซอมบี้น่าจะชอบครับแบบสีออกมึนๆทึมๆเนาะ ตัวละครครับมีสองสไตล์ครับสไตล์แรกก็ไม่ใช่เบอร์เกอร์ที่สดใสครับเป็นเบอร์เกอร์ที่แบบเหมือนโดนมรสุมอะไรสักอย่างมาตัวละครเป็นตัวละครผู้ชายนะครับที่ร่างค่อนข้างใหญ่ครับการออกแบบก็จริงๆถามว่าธรรมดาไหมมันก็เป็นการออกแบบธรรมดาครับโดดเด่นที่บริเวณหัวที่เป็นเบอร์เกอร์แต่พอเปลี่ยนมาเป็นอีกสไตล์หนึ่งครับ สีที่ให้กับชุดเนี่ยค่อนข้างสวยครับ สวยในทางที่แบบมืดมนเนาะ ตัวหน้ากากก็มีไฟขึ้นบริเวณดวงตาครับ ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือผมคิดว่าตัวละครมันทรงค่อนข้างตัวใหญ่ไปหน่อยครับ กระเป๋าหลังไม่มีสไตล์นะครับ กระเป๋าหลังก็เป็นกระเป๋าหลังธรรมดาครับ มีรูปเบอร์เกอร์ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็มัสตาร์ดครับ ก็ค่อนข้างสวย ถ้าเกิดใส่คู่กันนะ สวยมากๆครับ ก็เป็นตัวละครที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ครับ หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ผมมองว่าราคาค่อนข้างแรง แต่ความเป็นเอกลักษณ์ก็ค่อนข้างดีครับ ต่อมาครับเป็นมะเขือเทศครับ มะเขือเทศก็มีสองสไตล์เช่นเดียวกันครับ ตัวละครตัวนี้ถ้าสังเกตตัวละครตัวเล็กกับตัวเมื่อกี้นะครับ นิดนึงครับ ตัวละครโดดเด่นที่บริเวณหน้ากากครับที่เป็นมะเขือเทศครับ ผมคิดว่าสวยขึ้นนะ ชุดต่างๆก็ออกแบบมาได้อย่างดีครับ พอเปลี่ยนไปอีกสไตล์หนึ่งผมว่าโดดเด่นมากครับ คือมันมีเหมือนกับการไฮไลท์รอยยิ้มเขาแล้วก็ดวงตาของเขาเนาะบริเวณหน้ากากครับ ชุดก็ออกแบบมาสวยครับ โดดเด่นมากๆครับ หากวิ่งอยู่ไกลๆเนาะ ตัวตัวใบหน้าเนี่ยโดดเด่นครับ ชุดออกเป็นสีน้ำเงินครับ เหมือนโลกล่มสลายเหมือนกันครับ เจ้ากระเป๋ากระเป๋าเนี่ยมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับ ก็เป็นเหมือนกับมะเขือเทศติดระเบิดครับ ก็เฉยๆเนาะสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ผมมองว่าราคาค่อนข้างแรงครับ แต่ถ้ามองว่าเป็นเอกลักษณ์ก็ค่อนข้างสวยอยู่ครับ ที่ขุดครับ ที่ขุดเนี่ยเสียงคล้ายๆกับรวดครับ เวลาฟาด แล้วก็มีเสียงเหล็กเหมือนจี้กระทะครับ ก็โอเคครับ แปดร้อย V-Bucks ที่ตัดพิซซ่าใช่ไหม แต่เป็นแบบมีสนิมมีอะไรอย่างงี้ครับ ก็โอเคนะ แปดร้อย V-Bucks ผมคิดว่าเขาน่าจะรวมครับ เนี่ย เป็น bundle เดียวเลย ผมว่าน่าจะขายออกครับ ถ้าขายแยกเนี่ย ผมมองว่าราคาค่อนข้างแรงนะ หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks เนี่ย ไปซื้อพ่อมดด้านบนดีกว่าครับ หรือว่า แปดร้อย V-Bucks เนี่ย สองอันเนาะ รวมกันไปซื้อมังกรดีกว่าครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกว่า แต่ก็แล้วแต่คนชอบครับ ผมก็คิดว่ามันก็โอเคสำหรับใครที่ชอบสไตล์แปลกๆ สไตล์มืดมนครับ พนักงานขายกันบ้างครับ ก็เป็นตัวละครผู้หญิงครับ ราคา แปดร้อย V-Bucks ไม่มีกระเป๋าหลังนะครับ การออกแบบก็เป็นมาตรฐานของ Fortnite ครับ รองเท้าบูทสูง มีสนับเข่า จุดเด่นของตัวละครตัวนี้ครับคงเป็นเรื่องของชุด แล้วก็ตัวบริเวณส่วนหัวครับ ที่มีเหมือนกับหูฟัง เออ มันสวยตรงนี้ครับ แปดร้อย V-Bucks ตัวละครหญิงมาแล้วครับ ตัวละครชายครับ เป็นโจซี่ครับ ก็ใส่ชุดคล้ายตัวละครหญิง การออกแบบก็มาตรฐาน Fortnite ครับ เป็นสนับเข่าสูง จุดเด่นของชุดนี้ก็เช่นเดิมครับ ก็คือบริเวณของส่วนหัวครับ ที่มีตัวหูฟัง อ่า แล้วก็มีไมโครโฟนเนาะ ก็ค่อนข้างสวยครับ แปดร้อย V-Bucks แต่ว่าไฮไลท์เลยผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ครับ มาหลายรอบแล้วนะครับ กับ emote ทำเบอร์เกอร์ครับ เพลงเพราะมากครับ แล้วก็หน้าตาตัวละครเนี่ยเท่มาก เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยตรงจังหวะมากครับ นี่ดิ เสียงติ้ง เสียงอะไรนะ เห็นไหม เท่มากเลยนะ แปดร้อย V-Bucks ครับ ในส่วนของแถวนี้ครับ ถ้าจะให้อวยแล้วก็คงจะเป็น emote อันล่าสุดครับ อันนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ เท่นะ ดูดิ เนี่ยเวลาอยู่ข้างหลังอะเห็นปะ ในส่วนของ Daily Item ครับ ก็มีสินค้าที่วนกลับมาขายค่อนข้างบ่อยครับในแต่ละชิ้น มาดูกันที่ชิ้นแรกครับ ตัวละครราคา แปดร้อย V-Bucks ไม่มีสไตล์ไม่มีกระเป๋าครับ เป็นตัวละครมาตรฐานของ Fortnite นะครับ ก็คือรองเท้าบูทสูง มีสนับเข่าตัวละครตัวนี้เราเห็นหลากหลายครั้งแล้วครับ ที่เขาไปใส่ชุดต่างๆ ชุดนี้จุดโดดเด่นเลยคือชุดที่ออกแบบคล้ายๆกับไปตะลุยทรายครับ ค่อนข้างสวยนะครับ มีผ้าปิดปากแล้วก็ตัวแว่นครับที่โดดเด่นจริงๆผมว่าถ้าเพิ่มอีกสักสไตล์หนึ่งแบบสไตล์เปิดหน้าเนาะน่าจะสวยกว่านี้ครับ ตัวละครออกแบบมาดีสีสวยครับ หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks กับตัวละครที่คล้ายๆกับสายลับครับ ก็ค่อนข้างสวยนะแต่ผมคิดว่าบริเวณแว่นเนี่ยมันตลกตลกไปหน่อยครับ ตัวละครเน้นเป็นสีเขียวครับ คาดว่าอาจจะเป็นโจซี่ที่อยู่ด้านในครับ ตัวละครถูกออกแบบมาให้เป็นมาตรฐานของ Fortnite ครับ คือตัวละครชายที่สนับเข่าสูง ตัวละครออกแบบมาสวยครับ ชุดเกราะใช้ได้ครับ ตัวกระเป๋าหลัง แม้ว่าจะดูแปลกๆครับ และก็อาจจะใส่เข้ากับชุดไหนไม่ค่อยได้ครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks ผมว่าวันนี้ราคาค่อนข้างแรงครับ emote ครับ ชูป้ายเบอร์เกอร์ครับ ก็เข้ากับชุดด้านบนเลยเนาะ ก็โอเคครับ หนึ่งร้อย V-Bucks ไม่แพงครับ ไม่แพง ชูป้ายมะเขือเทศครับ ก็เป็นว่าใครอยู่ทีมไหนอะไรประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับ หนึ่งร้อย V-Bucks <laughs> คนรวยกล้วยครับ คนรวยกล้วย เอ้ยใช้ได้อยู่ครับ ห้าร้อย V-Bucks เสียงเพลงก็เท่ดีครับ อ้ออ้อโอ้เหมือนกับเป็นจอมยุทธครับ ราคาสองร้อย V-Bucks ก็ใช้ได้อยู่นะ หน้าตาดูจริงจังอยู่ครับตัวนี้ <laughs> ในส่วนของ Daily Item บอกตรงๆว่าสินค้าไม่ค่อยน่าอวยสักเท่าไหร่ครับในแต่ละชิ้น แต่ถ้าหากจะให้อวยจริงๆครับ ก็คงเป็นคนรวยกล้วยครับ <laughs> อันนี้เท่ดีครับ เป็น emote ที่กดใช้ครั้งเดียวและใช้ตลอดนะครับ สินค้าอื่นๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ More Offer ครับ ก็เป็น Marry jane watson กับ Green Goblin ครับ ผมรีวิวไปแล้วเมื่อวานเนาะงั้นก็ไปดูย้อนกันได้ครับ แพ็คอื่นๆครับ Mecha-pop pack Shadow Rising Pack ครับ แล้วก็แพ็คสุดท้ายยังอยู่นะครับ ก็ย้ำอีกทีนึงครับสำหรับใครที่ซื้อสินค้าในช่วงวันนี้ครับ ก็ยังอยู่ในการ support ยูเครนครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ ที่เราได้ช่วยเพื่อนร่วมโลกหรือเพื่อนร่วมสถานการณ์ที่ไม่ดีของเราเนาะก็ดีครับ เป็นการช่วยเหลือที่ดีครับ ยังไงก็แนะนำให้ซื้อสินค้าในช่วงนี้นะครับ ใครถูกใจอันไหนก็ซื้อเลยครับ ก่อนจากกันครับ อย่าลืมครับ ใส่โค้ด ศูนย์สี่ chapter ด้วยเพื่อเป็นการสนับสนุนผมให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไป ยังไงพบกันอีกทีพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ